มาแล้วนะครับผม 11 ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมในเกมที่เรานะฮะจะเปิดบ้านนะครับผมเจอกับ fulham นะฮะในเกม FA ครับนะครับผมผู้รักษาประตูนะครับผมก็ยังคงเป็นดาวิดเดเคอาคนเดิมนะครับกองหลัง 4 ตัวนะครับผมแบ็กซ้ายเป็นลูคชอนะครับผมแบ็กขวาเป็นอารอนวันบิซาก้านะครับผมส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับผมเป็นลิซันโดมาติเนสนะครับผมจับคู่กับแฮร์รี่เดอะคิงแม็กไกวร์นะครับผมก่อนวารานนะครับผมนัดนี้หายไปไหนไม่รู้นะครับผมแล้วก็เทนฮากยังไม่บอกสาเหตุอะไรทั้งสิ้นนะครับผมกองกลาง 3 ตัวนะครับผมก็มีมาเซลซาบิเซอร์นะครับผมสกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับผมก็ถือว่าเป็นการ drop เทพเฟร็ดนะครับผมจะให้ซาบิเซอร์ลงมาแทนนะครับกองหน้า 3 ตัวนะครับผมทางซ้ายเป็นมาคัสแรดฟอร์ดทางขวาเป็นจาดอนซานโชแล้วก็หน้าเป้าเป็นเวกฮอสนะครับผมส่วนนักเตะตัวสำรองนะครับผมก็จะมีบัตแลนลินเดเลฟมาลาเซียเฟร็ดดาโลอันโตนีเปลิสตรีนะครับอีลังกาแล้วก็คอบบี้ไมนูนั่นเองนะครับอองโตนี่มักซิยาวนะครับผมหลังจากที่หายเจ็บกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับผมแต่ในเกมนี้นะครับผมก็ยังไม่มีชื่อนะฮะทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองนะครับโอเคนะผมรอดูกันว่าผลการแข่งขันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราจะนำสถิติหลังเกมนะครับผมมาบรรยายให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันหลังเกมนะครับผม